ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอนที่ แปดสิบเก้า ท่านเอกราชเป็นคนใหม่ จากงานแต่งงานมาเกือบหนึ่งเดือน นาทีก็ถูกได้กล่าวขานถึงความสามารถหลายๆด้าน เป็นหัวหน้าแผนกของการคิดค้นนวัตกรรม มีส่วนสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลกหลายๆอย่าง ล้วนแต่ทำให้โลกเกิดความตกตะลึงทั้งสิ้น จากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็เกิดขึ้นมา แล้วไม่นานก็กลับกลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ใช่ว่าจะมีการก๊อปปี้ทำซ้ำเลียนแบบได้ เพราะว่าวิทยาการเทคโนโลยีพวกเขายังไม่ถึง หน่วยของโครงสร้างอิเล็กทรอนิกส์ของนาทีนั้นคิดเป็นนาโน แต่ใช่ว่าอยู่ๆจะทำมาจากตรงนี้เลย ได้ทำขบวนการซ้ำซ้อนทับไปทับมา นับครั้งไม่ถ้วนถึงได้เกิด เครื่องสร้างที่มีความละเอียดสูง จากสิ่งประดิษฐ์ของนาทีล้วน แต่ทำเองขึ้นทั้งนั้น จนมาถึงจุดหนึ่งถึงได้สร้างชิ้นงานมาตรฐาน ก่อนย่อส่วนเล็กลงไปถึงขั้นนาโน แค่นั้นยังไม่พอ เพราะนาทีก้าวลึกลงไปถึงระดับควอนตัม ไม่แปลกที่จะมีชิปขนาดเล็กกว่าเส้นผมร้อยเท่า เมื่อมาถึงจุดนี้มันคือความพิศวงของมิติที่นาทีสามารถควบคุมได้ เหมือนอย่างเดินเข้าออกในบ้านตัวเอง และในตอนนี้ตึกที่นาทีได้ให้ช่างสุภาพสร้างทั่วประเทศ ก็เกือบเสร็จครบตามจำนวนทั้งหมด บุคลากรก็เริ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่า ล้วนมาจากบ้านเด็กกำพร้าทั่วประเทศทั้งสิ้น มีบ้างที่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่มีความรู้เฉพาะทาง ที่ทางบริษัทต้องการ มาอยู่ในตำแหน่งค้นคว้าวิจัย ก่อนนำไปทดลอง ใช้งานเหมือนจริง เวลาที่ผ่านมาเป็นเดือน สุชินกับยุพา ก็ได้เข้ามาทำงานกันแล้ว ท่านพร้อมพงษ์กับท่านนายกจักกฤษก็ยังคงแวะเวียนมาหาเกือบทุกวัน แล้วแต่จะเป็นช่วงเวลาไหนเท่านั้นเอง ถ้าหากหายไปก็ไม่เกินสองวันจะมาหาโดยทันที อย่างวันนี้ท่านนายกจักกฤษเพิ่งโทรเข้ามาบอกว่าจะมาหา ตอนเที่ยงอยากทานอะไรหรือเปล่า จะนำมาฝากให้กับทั้งห้าท่าน นาทีรู้ความหมายว่ามีใครบ้าง คนที่ห้าคงไม่พ้นท่านพร้อมพงษ์นั่นเอง แต่นาทีได้บอกไปว่าไม่ต้องการสิ่งใด ท่านมาแต่ตัวก็พอแล้ว อาหารที่นี่นั้นล้วนมีเยอะแยะ เมื่อได้ยินที่ท่านผู้ให้บอกมา ท่านนายกรีบออกจากอาคารรัฐสภา เพื่อเดินทางมาหาท่านผู้ให้ โดยที่ไม่ต้องรอเด็กไปซื้ออาหาร ระหว่างทางได้โทรบอกให้เอาไปทานกันได้เลย ผมมีธุระด่วนทานแทนด้วยก็แล้วกัน เด็กซื้อของนั้นยิ้มอย่างดีใจ ของที่ซื้อมานั้นทั้งดีทั้งแพง มันต้องอร่อยระดับมิชลินห้าดาวอยู่แล้ว คราวนี้ถือว่าเป็นลาภปากอย่างช่วยไม่ได้ เด็กซื้อของนั้นรู้ดีว่าท่านนายกไปไหน แต่เขาไม่สนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเจ้านาย ตัวเขานั้นไม่ควรไปยุ่งย่าม เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าหาเรื่องใส่ตัว ไม่นานท่านนายกจักกฤษก็มาถึง พร้อมกับคนขับรถส่วนตัวที่เป็นเพื่อนของนายโอ คนขับรถของบริษัท Star Trek ที่ท่านนายกเอ่ยปากบอกคนขับรถส่วนตัวหาให้ มารับใช้เจ้านายในบริษัทแห่งนี้ เขารู้ว่าเจ้านายของตนนั้นเกรงใจ ออกไปทางเคารพเลื่อมใสเสียด้วยซ้ำ ทั้งที่ผู้บริหารของบริษัทนี้ล้วนมีแต่คนหนุ่มคนสาวทั้งนั้น ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้มีสิ่งใดดี ถึงทำให้เจ้านายตนนอบน้อม เมื่อเจ้านายอย่างท่านนายก เดินเข้าออฟฟิศ ตัวเองก็เดินตามมาหาเพื่อน ที่ชอบนั่งอยู่ในโรงอาหาร ไงโอสบายดีนะเพื่อน อ้าววันนี้มาส่งท่านจักริดหรอ เออสงสัยท่านคงเหนื่อยเลย ไม่ขับรถมาเอง อ๋อ มิน่าถึงได้เจอนายวันนี้ เอาเถอะ มากินส้มตำด้วยกัน อยากเอาอะไรเพิ่มก็ไปสั่งแม่ค้ามาได้เลย มื้อนี้เราเลี้ยงเองไม่ต้องเกรงใจนะ นายโอถึงจะมีอายุขึ้นเลขสี่ แต่รูปร่างผิวพรรณยังดูเหมือนคนอายุ สามสิบห้า ด้วยที่เป็นลูกคนเดียว เป็นคนโสดมาตั้งแต่เด็ก ไม่คิดจะมีครอบครัวเหมือนเพื่อนๆของเขา เงินทองที่ได้ก็ส่งให้พ่อแม่ที่อยู่ชานเมือง ตัวเองอยู่ที่นี่ มีที่หลับนอน น้ำไฟฟรี คงมีแต่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเล็กน้อยถึงได้เป็นที่หมายปอง ของสาวๆอยู่หลายคน แต่เขาก็ไม่แสดงทีท่าว่าสนใจ หลายคนคิดว่าเขาคงห่วงความโสด ไม่อยากรับใครมาเป็นภาระแน่เลย มีสาวๆที่สนใจสังเกตนายโอ ชอบตื่นเช้าออกมาเดินเล่น แล้วก็กลับเข้าไปที่ห้องเหมือนเดิม กว่าจะกลับลงมาก็เป็นเวลาตอกบัตร หลังจากนั้นก็จะไปคอยรับใช้แม่บ้านช่วยยกของ ถ้าหากไม่มีการขับรถไปไหน จะเป็นอย่างนี้ทุกวัน แต่กลับดูมีความสุข แล้วเสียงพูดคุยของท่านผู้บัญชาการ ที่มีเสียงดังโต้ตอบกับท่านนายกจักริด ไม่รู้ชอบอกชอบใจอะไรกันนักหนา ถึงได้หัวเราะเสียงดังออกมาอย่างนั้น ท่านพร้อมพงษ์พูดขึ้นด้วยความขำ รถขับแค่เดือนเดียวก็เฉี่ยวชนเสียแล้ว โอ้โห นั่นมันเงินร้อยล้านเลยนะ ท่านพร้อมพงษ์หัวเราะส่งเสียงดังแรงขึ้นกว่าเก่า แล้วท่านเอกราชไปทำอีท่าไหนกันล่ะ ท่านพร้อมพงษ์พูดไปหัวเราะไป ก็เสาโรงรถมันไม่มีตานะสิ มันไม่ยอมหลบให้ ก็เลยใช้สีข้างขูด เป็นแนวยาวเลยล่ะ และในเวลานั้นนาทีกับบุษบาก็เดินออกมาทานข้าว ปล่อยให้สุชินกับยุพา อยู่กันในออฟฟิศในโต๊ะอาหารได้คุยถึงเรื่องท่านเอกราช เมื่อเล่าถึงความโชคร้ายแล้วเสร็จ ท่านจักกริดได้ถามขึ้นว่า ไม่รู้ว่าจะเสียค่าซ่อมเท่าไหร่กัน ก็ไม่รู้ นาทียิ้มพูดว่า ไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวเลยครับ สงสัยท่านเอกราชยังไม่ได้ดูข้อมูล ทั้งสองท่านทำหน้าแปลกใจ แทบไม่เชื่อหูตัวเองที่ได้ฟัง เอาอีกแล้ว ท่านทำสิ่งไหนกับรถซุปเปอร์คาร์อีกเนี่ย ณทีพูด ตัวถังของรถรุ่นนี้เป็นเคฟลาไฟเบอร์นาโนเหมือนมีชีวิต เมื่อเข้าไปที่เมนูตั้งค่าให้รีเซ็ตโครงสร้างได้หลายอย่าง จะให้เปลี่ยนแปลงตรงไหน ล้วนทำได้หมดไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนสี หรือว่าซ่อมแซมผิวตัวเอง แค่กด Enter มันก็จะย้อนผิวใหม่ทันที คำพูดของท่านผู้ให้ช่วยเบรกการขำของท่านพร้อมพงษ์อุตส่าห์จะได้ล้อเลียนเพื่อน ร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารด้วยกัน เพิ่งรู้ว่ารถซุปเปอร์คาร์นั้น มันจะไฮเทคถึงเพียงนี้ เมื่อทานข้าวกันเสร็จตอนเดินออกกำลังจะเข้าออฟฟิศรถซุปเปอร์คาร์สีแดงสด ก็ขับเข้ามาจอดตรงด้านหน้า คนที่เดินออกจากรถทำหน้าตาเศร้าซึม หลังจากถอดแว่นตาสีดำออกมา ท่านพร้อมพงษ์ยังหัวเราะชอบใจ พูดขึ้นว่า ดูสิดู ท่านเอกราชใจแทบขาดแล้วนั่น ท่านจักกริดมองดูท่านพร้อมพงษ์คิดในใจช่างเป็นผู้ชายที่ซาดิสเหลือเกิน ยังอุตส่าห์หาทางจะแกล้งเพื่อนอีกจนได้ เมื่อท่านเอกราชเดินเข้ามาข้างในออฟฟิศก็ทักทายสวัสดีกันทุกคน ถึงได้แสดงถึงเจตนามาครั้งนี้ พร้อมกับพูดขึ้นด้วยสีหน้าแสนเสียดาย ไม่รู้ว่าการซ่อมครั้งนี้จะมีราคาเท่าไหร่ เพราะตัวรถถูกตั้งราคาเป็นร้อยล้าน ด้านข้างถูกคูดเป็นทางยาวครึ่งคัน อย่างน้อยการทำสีคงเป็นหลักล้านแน่นอน เงินเดือนของทหารมันไม่กี่หมื่น จะเอาปัญญาที่ไหน ไปซ่อมให้มันดีอย่างเดิม ถึงได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง แต่ท่านพร้อมพงษ์กลับหัวเราะเสียงดังชอบใจ จนท่านเอกราชนั้นแทบจะงอนขึ้นมาทันที ก่อนที่คุณนาทีจะบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสอนการใช้ให้เอง มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ท่านพร้อมพงษ์ก็ทราบไปแล้ว ท่านพร้อมพงษ์พูดว่า เราเองก็ดีใจแทนท่าน เมื่อได้รู้วิธีซ่อมมันด้วยตัวเอง เพราะว่ามันง่ายจนผมไม่สนใจความรู้สึกของท่านไงล่ะ ความน้อยใจของท่านเอกราชจึงได้หายลงไป เป็นความดีใจออกมาแทนเสียอย่างนั้น นาทีพาเดินไปที่รถแล้ว สอนวิธีตั้งค่าผ่านเมนู ให้เลือกภาษาไทยเป็นหลัก หลังจากนั้นค่อยไปเจาะจงคำสั่งซ่อมแซมตัวเอง ถึงตอนนี้ท่านเอกราชได้รู้ว่า แม้แต่สีก็ยังเปลี่ยนได้หลายสิบโทน แต่สิ่งที่น่าตกใจเมื่อกด Enter พื้นผิว จากที่เคยเป็นหลุมลึกรอยยาวครึ่งคัน ตอนนี้เริ่มมีผิวตึงขึ้นมาแทนร่องเดิมอย่างเห็นได้ชัด ใช้เวลาเพียงไม่ถึงสองนาที พื้นผิวก็กลับมาเรียบเหมือนเดิม พร้อมกับสีแดงสดเหมือนอย่างเก่า แต่ดูเหมือนว่าท่านเอกราชจะชอบสีดำ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงจากสีแดงเป็นดำนั่นเองนาทีชี้ คิว อาร์ Code ให้ดู บอกว่าให้สแกนเข้าไปตรงนี้ แล้วอ่านข้อมูล หรือว่าดาวน์โหลดคำสั่ง เพื่ออัปเดตซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในรถ ท่านเอกราชผงกหัวรับฟัง แล้วขอบใจนาทีมีรอยยิ้มที่เป็นสุข แต่ก็หันควับมาทางท่านพร้อมพงษ์ที่อำเขาเสียจน หัวหมุน ช่างแสบจริงๆนะเพื่อน แต่ก็ยอมรับ เพราะตัวเขาก็เคยทำแบบนี้กับท่านพร้อมพงษ์เหมือนกัน มันไม่ใช่การซ้ำเติมเสียทีเดียว มันมีทางแก้ไขอยู่ เพียงแต่ยังไม่เอ่ยออกมา ให้อีกคนทำใจนิดๆ แล้วค่อยเฉลยทางออก จะทำให้ยิ่งดีใจกว่าเก่า จากความสิ้นหวัง กลายเป็นความดีใจ จนสุดกำลัง อันเป็นลักษณะของการเรียนเริ่มต้นของเตรียมทหาร จะสอนให้นักเรียนมีจิตใจกล้าแกร่ง บางครั้งให้ความหวังจนล้นออกถัง พอถึงกำหนดกลับพลิกลิ้น เปลี่ยนคำพูดหน้าตาเฉยจากครูฝึก มันเป็นการสอนสร้างแรงกดดัน เพื่อรับกับสภาพต่างๆในการรบของวันข้างหน้า ยกตัวอย่างที่เจอกันอยู่ประจำ จนนานๆไป ก็เกิดความเฉยชิน เวลาฝึกจะไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลานาน ครูฝึกก็จะแจ้งบอกว่า อาทิตย์นี้ให้กลับบ้าน นักเรียนต่างก็ดีใจ บางคนแสดงอาการออกนอกหน้า แต่พอถึงวันกำหนดกลับยกเลิกเสียอย่างนั้น ทำให้นักเรียนที่ดีใจบางคนถึงกับร้องไห้ก็มี นั่นถือว่าเป็นการฝึกในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันสำคัญกับอารมณ์ของนักเรียน ที่จะต้องควบคุมให้ได้ก่อนที่จะไปอยู่ในตำแหน่งใหญ่ สองท่านนี้เลย ติดนิสัยตรงนั้นมาด้วย แต่ใช้เฉพาะในกลุ่มเพื่อนกันเท่านั้น แล้วท่านเอกราชก็มีความคิดขึ้นมา เมื่อเห็นท่านนายกจักริดดูเหมือนจะนอบน้อมต่อคุณนทีเสียเหลือเกิน แต่เขาก็คิดไปว่า เพราะคุณนทีเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท Star Tech ที่แต่ละหุ้นส่วนมีเงินมากมายมหาศาล ไม่น่าเชื่อว่าท่านพร้อมพงษ์กับท่านนายก จะยกย่องคนที่มีเงินทองเป็นพี่ใหญ่อย่างนี้ แต่ก็ช่างเถอะ ในเมื่อเขาเป็นคนดี แถมยังมีเงินทองมากมาย การยอมรับยกย่อง ก็ไม่ได้ทำให้เสียหาย เสื่อมลงแม้แต่น้อย หลังจากนั้นถึงได้ขอเดินดูการผลิต ที่ประกอบเป็นคันเสร็จเรียบร้อย จากอะไหล่ชิ้นส่วนมาจากอุตสาหกรรมทั่วประเทศ ท่านเอกราชยืนอยู่ข้างตึกที่เป็นออฟฟิศ มองไปตามถนนเก่า ที่เคยเป็นรันเวย์ทดสอบเครื่องบิน ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ แต่อาคารถูกสร้างขึ้นมาเพิ่ม จนสุดลูกหูลูกตา คุณณทีกล่าวว่า ต้องใช้รถกอล์ฟนะครับท่าน แทนการเดิน เพราะระยะมันไกล ไม่ใช่ สองร้อย เมตร เหมือนอย่างแต่ก่อน ต้องขับรถอ้อมไปด้านหลัง ที่มีอาคารปลูกเพิ่มขึ้นมา เพื่อทำเป็นที่ผลิตซุปเปอร์คาร์ ท่านเอกราชไม่ค่อยได้เข้ามาเสียนาน จากตอนแรกที่มาเห็น เป็นพื้นที่โล่งๆ มันช่างต่างกันกับตอนนี้อย่างมาก เมื่อเข้าไปเยี่ยมชม ก็เห็นเครื่องจักรที่ทันสมัย อยู่เต็มทุกโรงอาคาร แล้วเสียงของท่านพร้อมพงษ์ก็อุทานออกมา อ้าว รถสิบล้อเข้ามาพร้อมกันถึงสิบคัน เราควรหลบไปทางไหนกันดี นาทีตอบว่ายังครับ เดี๋ยวต้องจอดรออยู่ด้านหน้านั่นก่อน ต้องรอรับเอกสารจากทางเรา ก่อนที่จะนำอะไหล่ชิ้นส่วนมาลง ส่วนรปภ.ก็ขับรถกอล์ฟวิ่งหน้าตั้งเข้าไปหา เห็นรับเอกสาร แล้วยกวิทยุสื่อสาร วอออก จนรถของกลุ่มผู้บริหารผ่านไป รถคันใหญ่ถึงได้ขับไปจอดลงสินค้าตามอาคาร การได้อยู่ด้วยกัน นานๆพร้อมกัน ความรู้สึกของท่านเอกราชนั้นเพิ่งรับรู้ว่าตัวเองนั้นดูมีอายุมากกว่าใครๆ ทั้งที่ก็อยู่ในอายุเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมสองท่านถึงได้อ่อนวัยกันนัก ไม่รู้ว่าทำสิ่งใดถึงได้ดูหนุ่มลงอย่างนี้ อาจเป็นเทคโนโลยีของบริษัท Star Tech หรือเปล่า ที่ช่วยทำให้ร่างกายดูไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังเก็บไว้ในใจ รอให้ท่านพร้อมพงษ์ว่างเมื่อไหร่ค่อยคุยก็ได้มันต้องเป็นไปตามที่เขาคิดอย่างแน่นอนแล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นสองท่านต่างก็ใช้มือลูบคลำนอกกระเป๋ากางเกงแต่เห็นท่านเอกราชยกขึ้นมาคุยถึงได้หยุดอยู่แค่นั้นท่านเอกราชดูเงียบขรึมลงทันทีบอกกับท่านพร้อมพงษ์ว่าเดี๋ยวผมขอตัวมีธุระด่วนสำคัญมาก พูดเสร็จก็กล่าวสวัสดีทุกคนก่อนรีบวิ่งขึ้นรถขับออกไปด้วยเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเฮลิคอปเตอร์ Black Kite รุ่นใหม่ก็ได้ส่งเสียงหวีดแหลมของไอพ่นด้านข้างที่เร่งความเร็วไต่ระดับบินขึ้นสูงท่านพร้อมพงษ์รู้ได้ทันทีว่าคงมีเหตุการณ์เร่งด่วนที่ชายแดนไม่อย่างนั้นผู้บัญชาการทหารบก คงไม่ใช้ Black Kite รุ่นนี้บินไปแน่ๆเพราะมันอยู่ไกลถึงต้องใช้เพื่อเพิ่มความเร็วท่านพร้อมพงษ์นึกเป็นห่วงเพื่อนอยู่ในใจว่าชายแดนจะมีอันตรายหรือเปล่าแต่ก็กลับมาอยู่ในสภาวะปกติต่อพูดคุยกันเหมือนอย่างเคยทุกวันนี้มีสองท่านเป็นแขกคนสำคัญของที่นี่มีเพียงท่านประสิทธิ์เท่านั้นที่มาบ้างเป็นครั้งคราวอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งเพราะช่วงนี้ชายแดนทุกที่นั้นมีปัญหาเรื่องพื้นที่ซับซ้อนแต่ไม่ยอมปล่อยไว้อย่างนั้นกลับรุกล้ำเข้ามาสร้างที่พักอาศัยต้องมีมาตรการเตือนบางครั้งถึงต้องใช้กำลังผลักดันเวลานี้ถึงได้กลายเป็นงานหนักสำหรับท่านประสิทธิ์ตำแหน่งกระทรวงกลาโหมทั้งติดต่อประชุมระหว่างประเทศและประชุมภายในอย่างไม่เหนื่อยล้าในขณะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์ของท่านเอกราชก็บินเข้าสู่พื้นที่เคอร์ฟิวของการพิพาททั้งที่เรามีอาวุธทันสมัยแต่ก็ไม่ทำผิดกติกาสากลตอนนี้พื้นที่ที่เคยมีการรุกล้ำได้เคลียร์จนโล่งไปหมดเฮลิคอปเตอร์ลงจอดห่างจุดอันตรายไปหนึ่งกิโลเมตรต่อจากนั้นถึงได้เดินทางโดยรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อเพื่อให้ท่านผู้บัญชาการมาเยี่ยมปลอบขวัญแม่ทัพและลูกน้องที่อยู่แนวหน้ามันเป็นสิ่งที่สร้างพลังทำให้ใจฮึกเหิมผู้บัญชาการอยู่ในชั้นสูงยังลงมาดูแลอย่างใกล้ชิดท่านเอกราชเดินตรวจดูพื้นที่ที่มีการต่อสู้ของเมื่อคืนแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ท่านเอกราชเดินแยกออกมาเพียงลำพังปล่อยให้คณะติดตามอีกจุดคุยกันอยู่ในขณะที่เดินเรียบขอบหน้าผาสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นร่างของท่านปลิวลอยขึ้นบนอากาศร่วงตกลงไปยังพื้นดินใต้หน้าผาทุกคนต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ ทั้งที่เคลียร์เรียบร้อยตั้งแต่ก่อนรุ่งสางแล้วระเบิดหลงเหลืออยู่อีกได้อย่างไรความวุ่นวายก็เกิดการไต่สวนขึ้นมาอีกกลุ่มก็รีบจัดกำลังปีนลงเขาเพื่อไปรับตัวท่านผู้บัญชาการขึ้นมา ท่านแม่ทัพสั่งสูญเสียเท่าไหร่ไม่ว่าต้องนำร่างผู้บัญชาการขึ้นมาให้ได้ แต่อีกด้านของผู้บัญชาการกองทัพที่กำลังใกล้หมดสติเพราะถูกแรงกระแทกของระเบิดรู้ได้ว่าตัวเองนั้นปวดร้าวไปทั้งหมดทั่วร่างกายแต่เหมือนเวลามันช่างเนิ่นนานเหลือเกินที่ร่างกายลอยอยู่ในอากาศไม่ยอมตกลงไปถึงพื้นเสียทีก่อนที่สติจะดับวูบนาทีตอนนี้ได้อุ้มร่างของท่านเอกราชที่มีร่างกายไม่ครบเสียแล้วบัดนี้ขาทั้งสองข้างนั้นหายไปพร้อมกับส่วนแขนเหลือเพียงข้างเดียวแม้แต่ใบหน้าก็ยังมีแผลเต็มไปหมดเลือดที่เคยกระเด็นเซนซ่านตอนนี้ลอยค้างอยู่ในอากาศเขานั้นได้ใช้ดาวเทียมติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอดเมื่อเกิดเหตุการณ์ถึงได้เปิดสวิตช์ผ่านสมองให้หยุดเวลาแล้วถึงใช้เครื่อง teleport เดินทางมาที่นี่เวลานี้นาทีใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดร่างกายก่อนนำตัวท่านไปไว้ในยานบินของเขาเมื่อเช็ดเสร็จวางตัวท่านลงกับพื้นถึงได้ปิดเครื่องหยุดเวลาไม่ต้องการให้ตัวเองแก่ก่อนวัยในขณะที่ทุกคนหยุดนิ่งอยู่กับที่ตัวเองนั้นยังเดินตามเวลาต่อเหมือนเดิมก่อนให้นฤมลช่วยส่งยานบินมาในจุดตำแหน่งที่เขาอยู่ไม่ถึงหนึ่งนาทียานบินก็มาจอดอยู่เหนือศีรษะถึงได้ดูดท่านเอกราชขึ้นไปบนเครื่องเวลานี้ต้องทำให้เสร็จก่อนที่ทหารจะลงมาถึงจะได้ไม่เป็นที่สงสัยแก่ผู้ตามหาเมื่อตัวของท่านเอกราชถูกหลอมเข้ากับเก้าอี้พร้อมกับชิ้นส่วนที่หายไปก็มาพร้อมกันแล้วถูกคืนร่างกลับออกมาในทันทีก็มีลักษณะเหมือนเดิมทุกประการแต่มีเพียงเสื้อผ้าเท่านั้นที่ขาดวิ่นเต็มไปหมดจากนั้นถึงได้ขึ้นไปอยู่บนยานบินที่ล่องหนอยู่ในมิติแต่ยังสามารถมองเห็นทะลุปรุโปร่งอย่างเหมือนเดิมการลงมาของกลุ่มนักรบพิเศษนั้นช่างเงียบเชียบไม่มีเสียงแม้แต่น้อยทั้งที่ยังมีทหารของฝ่ายตรงข้ามประจำการอยู่มากมายในพื้นที่ของตนแต่กลับไม่มีใครล่วงรู้ได้เลยคงเป็นเพราะกลยุทธ์เบี่ยงเบนความสนใจที่อีกจุดได้ทำการก่อกวนเรียกร้องความสนใจทางนี้ถึงได้ไม่มีใครมาดูเท่าที่ควรร่างของท่านเอกราชได้ฟื้นขึ้นมาตอนที่นักรบพิเศษสัมผัสตัวทุกคนต่างก็ตกตะลึงในตัวท่านเสื้อผ้าที่ขาดหลุดหายไปเกือบทั้งหมดที่ห่อหุ้มเพียงกางเกงในเท่านั้นหน่วยรบพิเศษทุกคนต่างก็ตกตะลึงอยู่แป๊บหนึ่งที่เห็นท่านผู้บัญชาการอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งที่เสื้อผ้านั้นขาดหายไปเกือบหมดไม่มีแม้แต่รอยฟกช้ำตามร่างกายแม้แต่นิดเดียวนี่มันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ที่มีพุทธคุณคุ้มครองท่านช่างเป็นผู้มีบุญญาธิการโดยแท้ขนาดระเบิดยังไม่อาจทำให้ท่านละเคืองผิวไปได้ต้องหายตกตะลึงไปทันทีเมื่อท่านผู้บัญชาการออกคำสั่งไปเถอะเรารีบออกจากพื้นที่โดยด่วนพร้อมกับลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วการกระทำของท่านยิ่งทำให้ตกใจเข้าไปอีกใครจะไปคาดคิดถูกระเบิดจนตัวลอยเคว้งคว้างในอากาศแถมยังร่วงตกลงมาจากหน้าผานับร้อยเมตรแต่ยังพูดจาเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรงเหมือนคนปกติได้ การที่ไต่ขึ้นเขาด้วยเชือก ท่านนั้นกลับคล่องแคล่วเหมือนอย่างกับวัยหนุ่มทำให้ไม่นานก็กลับขึ้นมาบนเขาได้อย่างรวดเร็ว สร้างความแปลกใจให้กับแม่ทัพเป็นอย่างมาก มองเห็นแวบแรกยังไม่มั่นใจ ว่าเป็นท่านผู้บัญชาการหรือเปล่า ท่านนั้นดูอ่อนวัยกว่าเดิมหลายเท่า แถมยังมีร่างกายแข็งแรงไม่ได้รับบาดเจ็บใดเลย ข่าวของท่านนั้นแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ถึงความหนังเหนียวอาจมีพุทธคุณบูชาอยู่ติดตัว ต่างคนก็ต่างขอชื่นชมบารมีหลวงพ่อ แต่สิ่งที่ได้กลับเป็นคำตอบว่า ไม่มี ตอนนี้แม้แต่ตัวของท่านเอกราชเองก็ยังไม่เข้าใจ รับรู้ได้แต่เพียงช่วงหนึ่งเท่านั้น ที่มีเวลาล่วงหล่นอยู่นานแสนนาน เพราะตัวเขาทราบดีเมื่อเปรียบเทียบกับการโดดร่ม ตอนเป็นนักเรียนนายร้อย การล่วงหล่นนั้นมันรวดเร็วเพียงใด แต่นี่มันช้าเหมือนหยุดอยู่กับที่ด้วยซ้ำ แล้วตัวเขาเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ก็ไม่อาจทราบได้อีกเลยว่าเกิดสิ่งใด คงเป็นคำถามที่เกิดขึ้นอยู่ภายในสมอง แต่เพียงผู้เดียว ข่าวสารในยุคนี้นั้นมันรวดเร็วมาก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะในทันที การส่งข้อมูลการติดต่อผ่านดาวเทียม ถูกส่งออกไปขอความช่วยเหลือ ทางการแพทย์อย่างเร่งด่วน ทำให้ท่านผู้บัญชาการกองทัพอากาศได้ทราบด้วย ถึงได้ตกใจในเหตุการณ์ไปกับตรงนั้น ในเวลานี้ทุกเหล่าทัพต่างก็มอนิเตอร์ ตรงพิกัดเดียวกัน ผ่านดาวเทียมทางการทหารที่มองแบบเรียลไทม์ต้องแปลกใจที่ยังเห็นท่านผู้บัญชาการยังอยู่ตรงนั้น ในขณะที่เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ย ท่านพร้อมพงษ์มองหน้าท่านนายกจากกริดแวบหนึ่ง อันเป็นสัญญาณของความเข้าใจกัน ว่าเกิดสิ่งใดกับท่านเอกราชในครั้งนี้ ทั้งที่ท่านผู้ให้ยังนั่งอยู่กับพวกเขาสองคนอยู่ด้วยซ้ำ แค่เวลาสองท่านเดินทางกลับมากองบัญชาการไม่ถึงสิบนาที แน่นอน ท่านเปรียบเหมือนพระเจ้า คงเหมือนตอนที่ช่วยนักบินของจีนคนนั้น ที่เขาสองคนยังไม่ทราบว่าช่วยตอนไหนกันเลย เวลาของท่านคงหยุดทุกสิ่ง ให้อยู่นิ่งอย่างนั้นหรือไง ท่านถึงได้ทำแล้วคนอื่นไม่ได้รู้เห็น อย่างท่านเอกราช ก็เป็นครั้งที่สอง สำหรับพวกตนได้สัมผัสพิเศษ ต่างคนก็ต่างขนลุกขึ้นมาทันที นี่พวกตนอยู่ใกล้ชิดเทพเจ้าชัดๆ ท่านช่างมีความสามารถเกินกว่าจะจินตนาการได้ ในขณะเดียวกัน รถหมอทหารก็มาถึง รีบตรวจอาการของท่านผู้บัญชาการ แต่ก็ต้องตะลึงกันทั้งคณะ ไม่มีใครคนใดพูดออกมาในขณะนั้น ได้แต่มองหน้ากัน อย่างคนสับสน ร่างกายแข็งแรง ไม่มีรอยแผล ทั้งที่เสื้อผ้าห่อหุ้มกลับมีรอยไหม้ ดำคล้ำของเขม่าวดินปืน อย่างฉุนจัด แล้วก็ลงความเห็นวินิจฉัยออกมา ท่านผู้บัญชาการกองทัพไม่ได้เป็นอะไร ร่างกายปกติดีทุกอย่าง ความตกตะลึงนี้เกิดขึ้นเป็นวงกว้างในกลุ่มทหาร มันได้เกิดขึ้นแล้วทั้งที่ในเวลาอันสั้น ตลอดเวลาที่นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับกองบัญชาการ จนป่านนี้ยังไม่เห็นใบหน้าของตัวเอง เพียงแต่เปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้น แต่สองท่านรู้ดีที่สุดว่าท่านเอกราชนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คนที่ไหนถูกระเบิดจนร่างปลิว ซ้ำตกลงเหวลึกร้อยเมตร จะกลับมามีสภาพเดิมได้ ถ้าไม่ได้ท่านผู้ให้ชุบชีวิตกลับมา ป่านนี้คงหาร่างแทบไม่เจอไปแล้ว และเมื่อกลับมาใหม่นั้นก็หมายความว่า ท่านเอกราชย่อมมีความอ่อนวัยไปด้วยแน่นอน เมื่อลงเครื่องกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ถึงได้เห็นใบหน้าต้องรีบขับรถมาหาท่านพร้อมพงษ์เพื่อหาเหตุผลของความหนุ่มลง เหมือนอย่างสองท่านที่ตัวเองเคยอิจฉา บัดนี้ตัวเองก็ไม่ต่างไปจากนั่นเลย แถมโรคภัยก็หายไปด้วย ต้องไปหาท่านพร้อมพงษ์เพื่อไขข้อข้องใจที่อาจตอบคำถามของเขาได้ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จบตอนที่ แปดสิบเก้า ท่านเอกราชเป็นคนใหม่ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ท่านสามารถเข้าไปฟัง สบายสบายนิยายเสียงทุกตอน แตะตรงรูปโปรไฟล์ด้านซ้ายใต้คลิป เลือกเพลย์ลิสต์ เลือกเรื่องนิยาย ขอบคุณค่ะ